อั้ม มิกค์ตัวอยู่ไทย แต่ใจกลับโผล่ที่จีนค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ รีรันกี่ครั้งก็ดังค่ะ สมเป็นลูกรักช่อง 7 ล่าสุดอั้ม มิกค์เอาใจแฟนคลับจีนถูกยื่นเข้าฉายออกอากาศแล้วจากทางช่อง 7 ในละครเรื่องโซ่เวรีและมัสยา เป็นอีกหลายเรื่องนะคะที่ออกอากาศในประเทศจีนค่ะ กระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆ ล่าสุดขอเอาใจแฟนชาวจีนต่อเนื่อง ส่งละครแนวโรแมนติกดราม่าเรื่องนี้ จากศัตรูสู่ใจนำแสดงโดยซุปตาอย่างอั้มพัชราภา ประกบคู่กันกับพระเอกสุดฮอตอย่างมิกค์ทองระย้า คอยสร้างความประทับใจให้ฐานแฟนละคร แดนมังกรนู่นเลยค่ะ อินไปกับความเข้มข้นนี้นะคะ ซึ่งออกอากาศที่ประเทศจีนทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปละค่ะ